โอเคครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง MOVIEstoryMan นะครับ วันนี้จะมาสอนสมัคร Discord กันนะครับ ก็เป็นเรื่องง่ายๆนะครับ ธรรมดาที่ผมเคยเจอปัญหาแล้วนะครับ หลายๆคนบอกว่าสมัครไม่ได้นะครับ ทำโน่นทำนี่ไม่ได้นะ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ก็มีเพื่อนแนะนำว่าเออทำคลิปออกมาเลยดีกว่านะครับ ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ไปดูกันเลยครับ อย่างแรกครับ เข้าไปใน Google หรือว่าอะไรที่คุณใช้อยู่ไม่ว่าจะเป็น Firefox หรือว่าอันเนี้ยไอ้ Microsoft Edge นะครับก็ใช้ได้หมดนะครับ Discord ครับ พิมพ์คำว่า Discord ไปเลยครับ จะมีคำว่าดาวน์โหลดอยู่ใช่ไหมอ่ะดาวน์โหลดนะครับ หรือว่าคุณจะมาสมัครตรงนี้ก่อนก็ได้นะเนี่ยแต่ผมจะสอนสมัครหน้าโปรแกรมมัน Discord นะครับ ก็จะดาวน์โหลดเข้ามาในเครื่องนะ โอเค ดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราจะไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันนะครับ แล้วก็จะมีออกมานี่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็กดเข้าไปครับ โอเค หลังจากที่เรากดดาวน์โหลดมันเสร็จแล้วนะครับ ก็นี่ก็จะเป็นหน้าตาของแป๊บนึงนะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของ Discord นะครับ ก็คือใครที่มีอยู่แล้วนะ ก็สมัคร ก็พิมพ์อีเมล หรือหมายเลขโทรศัพท์ที่ตัวเองเคยสมัคร แล้วก็รหัสผ่านเอาไปได้เลยนะครับ แต่สำหรับคนที่ไม่มีรับชมต่อแล้วครับ Register นะครับ กดเนี่ย กดตรงนี้นะครับ นี่ อีเมล ใส่เป็นอีเมลอะไรก็ได้ครับ ของผมก็จะใส่เป็นอีเมลที่ตัวเองก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะ เนี่ย Display ชื่ออะไรก็ได้ครับ Obo War War เขียนนี้นะ username ครับ username นี่ผมใช้เป็น obo war นะครับ แล้วก็รหัสก็ตั้งไปนะครับ วันเดือนปีวันไหนก็ได้นะครับ แต่ก็อายุขอสักสิบแปดขึ้นไปนะ ไม่ต้องนะครับ ก็ I'm a human นะครับ please click on the entity that not repeat คืออะไรวะ Does not repeat มีหนึ่งใช่ไหมล่ะ นี่ครับ แค่นี้สมัครง่ายๆครับ จบเนาะนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะเข้า Discord แต่จำไม่ได้นะ เออแต่เออแต่สมมุติว่ามีคน สมมุติว่าคุณเชียสมมติคุณเปลี่ยน Discord อ่ะ คุณเปลี่ยนคอม เปลี่ยนอะไรใหม่ เอาเชี่ยอย่างเงี้ยจำได้ไหมเนี่ย อ่ะ ลองพิมพ์ไปครับ ก็คือ ใส่อีเมลของคุณไปนะครับ นี่ก็ใส่รหัสนะครับ แค่นี้ครับ แล้วก็เข้าได้ละเนาะ เนี่ยอะไรเงี้ย แล้วก็เข้าได้แล้วนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ด้วยนะครับ ได้สาระมากน้อยเพียงไหน หรือว่าอยากได้อะไรเพิ่มเติมก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ